เอาสภาพนี้นี่ เอาไอเราคิดว่า ไอแค่เนี่ย แค่โครงเข็นเนี่ย เครื่องไงมีเนี่ย พอตั้งราคาไว้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยไป
โอ้ห้าร้อยโอ้แจ็คสามร้อยไป เครื่องไงมีเนี่ย เอกสารไงมีเนี่ย เบรกนาอะไรก็ไม่มีเนี่ย มันจะพอได้ยังห้าร้อยนี้
สามร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
โอ้หนักเลยครับดูครับ ดูสภาพยังเครื่องอะไรก็ยังไม่มีเลยนี่ มันจะได้เท่าไหร่เนาะเอาพี่ให้เต็มเต็มที่สุดเลยเอาสี่ร้อยเอา
ไม่ขายครับ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกับทรงผมใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The First ครับ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกราบสวัสดีเมลเมลโอไปแล้ววะโปโปกูคเนียสีบายเหอนะครับ อยู่กับผมโอไม่ใช่แล้วช่อง The First ครับ ก็วันนี้ครับทำดูนี่ไม่ใช่ ไม่ได้มาขายรถนะห้าร้อยไหมห้าร้อยเออเขานี่ว่าห้าร้อยโอเคครับนี่โอ้โห เดี๋ยวเขากลับเป็นกองหนาแป๊บหนึ่ง นี่นะครับพามาดูท่อสำหรับคันนี้นะครับ มันเป็นท่ออะไรวะ ท่อห้าสามเนี่ยวะ
อืม
มันเป็นท่อน่าจะลูกเดิมแล้วมั้ง ลูกเดิมถึงห้าสามแล้วมันเนี่ย เพราะว่าดูคออันนี้เป็นรอยโดดตันนะครับ มันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวก็จะมีข้อท่อมาใส่อีกตัวหนึ่งแล้วก็เอานี่เสียบเข้าไปนะครับ มียึดสปริงอะไรก็ อันนี้เป็นท่อหนูลำลูกกาที่ได้มาจากพี่ข้างบ้านชื่อชื่อช่องอะไรวะ เจ เอ็ม ซี นะครับ ไปเอามาเป็นท่อหนูทรงกลวยนะครับ
ประมาณ
นี่
ประมาณสี่ร้อยจากเชียงกง
สีรอยจากเชียงกง หาได้อันเดียว น่าจะหาได้อันเดียว ตอนแรกมันก็มีข้อถ่อยาวมันเป็นข้อถ่ออะไรวะ ในข้อถ่อโซนิกนี่วะ
น่าจะเป็นส่วนนี้
ตอนแรกมันเป็นข้อถ่อโซนิกนะครับแล้วแกเอามาต้าเชื่อมใส่คันโพนี่ เคยเห็นไหมว่าโพนี่ ลองพิมพ์ดูนะครับไม่ชื่อดูหรือโพนี่นี่วะเรื่องอะไรวะ
ดีฝ่า
ดีฟานนะครับ มันจะเป็นคันเล็กๆอ่ะ ไฟหน้ากลมๆนะครับ เอ่อ เหมือนจะมีคลิปอยู่มั้งไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ แต่ตอนนี้แกเปลี่ยนช่องใหม่แล้วคลิปน่าจะไม่ยังไม่อยู่แล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เป็นท่ออีกใบหนึ่งนะครับ เป็น ผ้าเพลนะครับ ผ้าเพล นะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงวะ
มาเทสให้ดู
เดี๋ยว นายต้อง สลับเสียงท้อ อืม เสียงท้อ เสียงท้อน่าจะต้องเทคกับคันนี้เดี๋ยววะ เทคกับคันนี้ให้ดูนะครับ นี่ ถอดไว้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ อ่าสำหรับท่อสองใบนี้เราจะเทสฟังเสียงให้ดูนะครับ ส่วนเครื่องนู่นยังไม่ทำเลยครับขี้เกียจ ไอฝนมันเพิ่งตกมาหลายวันมันเลย กาชื้นๆนะครับ เพราะว่าขี้เกียจด้วยเกยตื่นไปรุ่นไฟเซอร์แขนยัง หอยอยู่เลย นี่ไปฉีดไฟเซอร์มา มีมีรอยมา
มันนิดหนึ่ง
แขนซ้ายนะครับ โอเคครับ นี่มาดูท่อ อันนี้เป็นผ้าแพร่ ซื้อมาในราคา
สองสามร้อย
จากเพื่อนนะครับ ดูแป๊บ มีรูไหม มี
โคตรโคตรโนโหครับ
มีรูนิดหน่อยนะครับ
ดูนิดหนึ่งครับ
นี่นะครับ นี่นี่เดี๋ยวคนว่าไม่มีรู เนี่ย มันมืด นะครับ ดูด้านใน มีไอบอล นี่ครับ โล่งกว้าง แป๊บล้วนๆนะครับ ถ้าอยากใส่ยาแก้วก็ใส่ได้นะครับ เพราะมันเป็นสามรู ก็แค่คันน็อตออกแล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ ขอเพิ่มแสงนิดนึง ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาถ่ายก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปมาห้าวันแล้วนะครับ ซึ่ง เกิดจาก ความขี้เกียจของ เราเองนะครับ วันนี้ก็ถ่ายถ่ายตอนนี้แหละ โทรศัพท์เรา เปิดเปิดเวลาดู โอเค ดูเวลาก่อนนะครับ นี่เวลา สองทุ่มถ่ายวันนี้เลยนะ มีมีมีเลื่อนเลื่อนให้ดูเวลาได้ไหมดูดูวัน โอเคดีพฤษภายี่สิบเอ็ดตุลานะครับ เดี๋ยวก็จะลงวันนี้แหละสามทุ่ม ตอนนี้ถ่ายสองทุ่มนะครับ
ใส่ได้
อืม
กับคนไม่มี
ก็ เอาอันนี้เอา จัก ยี่สิบไป
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไหวเนาะ ก็ ไม่ไหวเออแม่งไม่มีมุกมุกไม่ห้าวะอันนี้เป็นท่อศูนย์โน้มกว่า เราจะมาลองวัดวัดให้ดูนะครับ ว่าใส่มันจะประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ
ที่เราทรงคือ
นี่นะครับ มันทรงแดกเลย ถ้าเรายืดอาร์มยาวสุดนะมันจะกวนตีนมากนะ แล้วก็มีคอยทำคลิปไปดูเลย ทั้งยืดอาร์มยาวอาร์มสั้นนะครับ นี่อาร์มย่น เท่าไอ้ทรงนี้นะครับ หลังมันก็จะโล่งๆหน่อย ถ้าใส่เป็นโช้คร้อยสิบนะครับ มันก็จะโล่งกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้สปริงมันทีทีทีมากครับ เป็นโช้คของรุ่น Suzuki Swing นะครับ นี่หลังก็จะเปลือยไปก่อน เครื่องเนี่ยคิดว่าจะทำนานแหละ แต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับ เอาวางไว้ที่โรงรถอ่ะไม่ได้ทำสักทีนะครับ มันเลยเสียเวลา กว่าจะได้ใส่เนาะมันก็ต้อง เดี๋ยวจะทำสีทำให้มันสะอาดก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันเก่าวางไว้นานมากมันติดมันพอจะติดไหมวะ
มันจะติดแต่เครื่องดังมาก
ครับเครื่องมันจะดังแถวไอ้โซลารินเนาะ โซลารินมันจะดังมากเลยนะครับ ก็เงินมันหมด ด้วยตอนนี้เดี๋ยว ฉีดวัคซีนแล้วได้ไปโรงเรียน เปิดเทอมอ่ะก็มีเงินใช้แน่นอน เงินไปโรงเรียนเนี่ยเก็บวันละยี่สิบสามสิบบาทไปนะครับ ก็จะมีเงินมา เก็บเพิ่มช่วยกันทำนะครับ เบรกด้วยข้างนี้กับเบรกยังไม่มีเลย ถ้าถ้าเองสั่งแบบจานมามันอาจจะเร็วเนี่ยวะ
ไม่ใส่ละ
ถ้า
ถ้าใส่ดิส
ถ้าใส่ดิสมันอาจจะเร็วกว่านี้นะเพราะว่า จานก็มี ปั๊มก็ อาจจะมี นะครับเพราะว่าไอ้พวกปั๊มเนี่ยมันไล่ง่ายกว่าไอ้เนี่ยเพราะว่าหรือมันไล่ยากกว่าไม่รู้นะเพราะว่าพวกนี้ผมไม่เคยทำนะสำหรับดัม ส่วนปั๊มอะทำมาจนเซียนแล้ว ไล่เป็นแล้วนะครับ มันก็เลยง่ายเนาะก็แค่ซื้อปั๊มเบรกซ้ายเบรกแล้วก็ปั๊มล่าง แค่จานมีจานนี่ก็เรียบร้อย ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ส่วนหลังไม่มี นี่ ไล่เบาส่วนนี้ เดี๋ยวจะทำอินเดียเอออินโดให้ดูนะครับ แต่ขอหาล้อแม็ก
ใครมีแม็กก็ได้
ใครมีแม็กจะแลกได้นะครับเดี๋ยวผมบอกตังค์ให้ได้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นโลบันไซไงมันบอกได้แต่โลก็ยังขับได้ปกตินะครับ ล้อยังใหม่ๆอยู่เลย
ยางก็ไม่
ยางก็ใหม่ใหม่เกินเป็นสีดำอะ ครับใครอยากแลกเนาะแถว นางรอง แถวนางรองเนี่ยนางรองบุรีรัมย์นี่นะครับ ก็ใครอยากแลกก็แลกได้ ก็อ่า มีคนหาให้รีวิวบางคนนะครับมา ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปกลางคืนมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพิ่มแสงนิดหน่อย นี่ เป็นบางคนเว็บร้อยเดิมนะครับ ซื้อมากี่บาทวะสองร้อยกว่าบาทเนาะหรือสามร้อย
ประมาณร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบสองร้อยนะครับไม่เกินนี้เป็นเทียมนะครับ ปกติก็ใส่เทียมทั้งคันอยู่แล้ว นะครับไม่ใส่หอมหรอกใส่กระเทียม
เลื่อยตัดครับ
ใครเขียดโอ้ เป็นเลื่อยที่ไว้สำหรับตัดท่อไอ้ พี วี ซี ครับท่อประปาไทยนะ
ก็ไม่สวยดอก
นี่นะครับมันก็พอได้ นี่ ก็มีคนให้รีวิวนะครับน้องวัดดูนะ คลิปอื่นไม่รีวิวสักทีเมื่อไล่แต่ถ่ายพันๆนะครับ ใส่ได้ไหม แต่กะว่าจะไม่ใส่ดีกว่านะครับถอดไปก่อน
ไม่ถอด
มีคลิปเก่าอยู่ไปดูได้นะครับสำหรับบังโคลน ก็วันนี้ทองเราก็วัดให้ดูลองลองลองตัวนี้บ้าง นะครับ
หลั่นหลั่นนะ ใส่นี่ก็จะลกๆหน่อย
อืมขอให้ใส่เครื่องเสียก่อนนะมันจะได้ ได้ใส่ท่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็มันยังไม่มีเครื่องเลยก็ ปัญหาเดิม มันนี่นี่คือดับ ครับผม ก็รอนิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกรอนานเลยกูจะได้เซ็ตนะครับ แต่ก็พยายามทำเรื่อยๆอยู่นะครับ
ทำปีนี้ครับปีหน้าครับ
ใช่ปกติ
โปรเจกต์ทำปี
เอ่อส่วนคันนี้น่ะตอนแรกตั้งมันออกมันแบบทำจบทีเดียวเลยไง แต่นี่มันแพงแพงเพราะอะไร
ก็มันซื้อใหม่ทุกอย่าง
มันซื้อใหม่นะครับ อย่างเช่นชุดล้อของเราเนี่ยก็ ใหม่ยางใหม่ นะครับแล้วก็อาร์มใหม่ มันมีชุดสีอีกชุดสีน่ะใหม่แต่ไม่ใช่นี่นะนี่ ของคันนี้ ซี เอฟ เอ็กซ์ มันเลยเปลืองตังค์ไปพันหนึ่งเรามันก็ไม่ได้ตังค์ครบด้วยนะครับก็
ยูทูบก็ได้หน่อย
มา ใช้เงิน YouTube มันก็ได้น้อยก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคันนี้นะครับคลิปหน้าอยากถ่ายอะไรนะครับก็บอกได้นะครับพูดทุกคลิปนะครับแต่ก็มีคนบอกให้ถ่าย อันเดิมๆนะครับเดี๋ยวก็จะ นายจะทำอีกสักคลิปเลย นะครับ นี่ครับสำหรับใครอยากโหลดหน้านี่
ครับเหลือประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับ กดได้ไหม นี่นะครับก็ลงอยู่เนาะก็ ให้ถ่ายอะไรก็บอกกันได้นะครับถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กันด้วยนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้เนาะ ก็ สามร้อยไป อืมสามร้อย
Nope.
ปิดดีลนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับบายจ้า บายจ้า
ที่ขยันลง
แน่นอน